บนพื้นที่กว่า 11,000 ไร่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านนานกเขาตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ได้รับการจัดสรรให้เป็นสถานที่ศึกษา ทดลอง พัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่ ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมอาชีพทางด้านการเกษตรแบบครบวงจร ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สีดำมหัศจรรย์ ผลสำเร็จด้านการพัฒนาสัตว์สายพันธุ์ดี ที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลังได้น้อมนำแนวทางการเลี้ยงสัตว์ ว่าต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย อาหารของสัตว์ต้องหาได้ในท้องถิ่น ใช้เทคโนโลยีแบบง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อม นำมาเป็นอาหารในครัวเรือน และมีกำไรเมื่อนำไปขาย ซึ่งประกอบด้วยไก่ดำ สุกรภูพาน โคทาจิมะ หรือโคเนื้อ และกระต่ายดำ
เป็นจะเรียกว่าอะไรดีฮะเป็นสัตว์ที่พิเศษนะฮะที่ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการพระราชดำริไม่ว่าจะเป็นไก่ดำก็มีที่เดียวในนี้ในโลกใบนี้นะครับเพราะเราพัฒนาขึ้นที่นี่เป็นไก่ดำภูพานหมูดำภูพานก็เป็นหมูที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้เป็นเนื้อคุโรบุตะก็ได้หรือทำเป็นหมูที่ลูกดกเอาไปทำลูกหมูหันก็ได้โคเนื้อภูพานที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี้ยก็เป็นโคเนื้อพันธุ์พิเศษครับที่สามารถสร้างเนื้อที่มี marbling score สูงๆได้แล้วก็เนื้อฉ่ำเนื้ออร่อยแล้วก็มีไม่กี่ที่ในโลกใบนี้ที่มีอยู่และสุดท้ายกระต่ายเนื้อดำภูพานกระต่ายดำภูพานเนี่ยเป็นกระต่ายเนื้อที่โตเร็วมากแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากแล้วก็ที่สำคัญเป็นกระต่ายที่สามารถ ตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้นะครับสามารถใช้ต้นทุนเท่ากับศูนย์ในการสร้างกระต่ายที่เป็นกระต่ายเนื้อขึ้นมาได้
ความสำเร็จของศูนย์พัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไม่ได้มีเพียงด้านปศุสัตว์เท่านั้น ยังเกิดการศึกษาทดลอง พัฒนา เรื่องข้าว ไม้ผล พืชไร่และพืชสวน เป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ตกผลึก และเป็นความรู้ที่ดี ถ่ายทอดแก่เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง บังออนชัยเสนาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่ใช้องค์ความรู้จากศูนย์แห่งนี้ มาใช้สร้างรายได้ พลิกชีวิตจากที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ปัจจุบันมีความสุขกับการได้ทำการเกษตรที่มีรายได้ที่มั่นคง
ไปอบรมที่ศูนย์ภูพานก็ไม่รู้ว่าจุดนั้นจะเป็นที่ให้ชีวิตใหม่กับเรานะคะ ขึ้นไปก็ได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่บอกทำเกษตรผสมผสานแล้วจะมีอยู่มีกิน แล้วก็มาก็ได้นั่งดูทีวี เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านบอกว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงจะมีอยู่มีกิน ก็น้อมใจน้อมจิตเข้าไปเลยว่า จะตั้งใจทำถึงแม้มันไม่ได้ขายก็ขอให้เราไม่ได้มีกิน เพราะว่าเราทำมาแล้วเราไม่มีเรามันล้มเหลวตลอด เป็นทุกข์มากเรื่องนี้ ทีนี้ก็มาปรับ ปรับเปลี่ยนในการทำจากที่ทำเดี่ยวๆทำผสมผสานปี 53ทับปี 54 ปี 54 ปีเดียวฟื้นเลยนะคะ อยู่ที่เช่านะปลดหนี้ได้ ปี 55ทับปี 56 ก็ดีขึ้น ปี 56 ก็มาซื้อที่ตรงนี้เป็นของตัวเอง 5 ไร่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง6 ไร่นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำไปสู่เรียนรู้ขึ้นมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คนที่สนใจเข้ามาศึกษา แลกเปลี่ยนนะคะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ก็อยากขอบคุณพ่อหลวง รัชกาลที่ 9 นะคะที่ เป็นห่วงประชาชนอยากให้ประชาชนทุกคนได้กินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่น้อมทำแล้วได้มีอยู่มีกิน แล้วก็อยากขอบคุณทางศูนย์ภูพานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ที่ ได้มาช่วยเหลือสนับสนุนถึงได้มีวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้
จากจุดเริ่มต้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้กับเกษตรกรภายในศูนย์ และกระจายออกไปยังพื้นที่โดยรอบ จนสำเร็จเกิดความมั่นคงทางอาชีพ ปัจจุบันขยายผลสู่เกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพการเกษตรนำพาตนเองและครอบครัวสู่ความสุขที่ยั่งยืน บนความพออยู่พอกิน ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT 11 TV อีสาน รายงานจากจังหวัดสกลนคร